ครับเลขปู่ใหญ่
ครับ
เลขปู่ใหญ่คือปู่
หลวงปู่โลกเทพอุดรครับ
เอาหลวงปู่โลกเทพบุดรอ๋อ
ครับ
สาธุสาธุ
ยันใหญ่ของหลวงปู่
อ๋อ
ยันใหญ่ของหลวงปู่สวง
ยันใหญ่ของหลวงปู่สวงเลยป่ะครับเนี่ย
ครับ
คือท่านให้กี่งวดแล้วครับเนี่ยพี่
สองงวดเหรอครับ
สองงวดอันนี้ให้งวดสุดท้ายงวดที่สาม
ครับ งวดสอง
งวดที่สามงวดสุดท้าย
ที่จริง
ไปโหลดอะไรมาเสียตังค์
ของงวดก่อนให้อะไร
งวดก่อนมีไหมพี่ขอดูหน่อยครับ
ผมเปลี่ยนโทรศัพท์ไง
เปลี่ยนโทรศัพท์
ครับแต่ว่าเลขนี้แหละ
แต่งวดก่อนเข้าเต็มๆเลย
เข้าทั้งหมดให้ เดี๋ยวผม4941
41ด้วย
941แล้วก็ มีอะไร
779เนี่ยมีไหมงวดก่อน
มี7มาด้วย
มี7มาด้วยอ๋อ
ครับ มี ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ7 7 7 6 9 4 1อะไรมั้ย
ครับ
มันมี6ตัวแบบนี้แหละ
อ๋อครับนี่ก็ปู่ เข้าเนาะแล้วก็เป็นทำพิธีเข้าทรงเป็นพิธีเข้ายังไงพี่ที่ปู่ให้เลขเนี่ย
ครับ ก็เหมือนกับ เข้าทรงธรรมดา
เอาเหมือนกับปู่เข้าเนาะ
ครับ
ครับ
ถูก
ปู่เข้ามาทรงงวดแล้วนะครับถ้าตัดเล่นนะพี่เล่นยังไงนะพี่ แนะแนวการเล่นเนี่ยเล่นยังไงเนี่ย
แล้วแต่ดวงครับ
แล้วจะดวงเนาะจับเอาก็แล้วกันเนาะแต่47ก็เลขสวยเนาะ
ครับ ครับ
47ก็เลขสวยคุณชมเด้อนะฮะ
บอกไม่ได้
บอกไม่ได้เนาะเลขปู่
ครับ แล้วแต่ดวง
ก็มีแค่ไม่กี่เลขเอง1331
ครับ
ไปจับเรียงลงก็ได้เนี่ย41 419ก็ได้เนาะ
ครับ
419แล้วก็735ก็ได้
ก็ลืมไง
นะมีแค่3หาง
ฮะ
มันได้หมดเลย71 43 39 51อะไรได้หมดแหละครับ
พี่ได้ไหมงวดที่ผ่านมา
<laughs> ไม่ได้
ได้ไหม
ผมไม่ได้แทง
โอ้
3 เดือน มันออก เว้นเดือน2 เดือนนี่
โอ้ แต่ในงวดที่3แล้ว
สามแล้วก็หยุด
แต่
เว้นไป2 งวด
โอ
เป็น้สอง
ติดกันเลย
มันติดกันเกินเว้นก่อนเนาะ
ครับ
แต่เข้ามาตลอด
เลขที่มาเนี่ยออกหมดเลย
ครับเลขปู่ใหญ่นะครับ บอกได้เนาะสถานที่เนาะ
ไม่ต้องบอก
ไม่ต้องบอกหรอก
เอาไม่ต้องบอกสถานที่เนาะแบบว่าปูเลขปูก็ได้เลขปูใหญ่ก็ได้เนาะครับผม นะก็
ถ้าบอกไป
เดี๋ยวดัง
ไม่ดี
เสียนี่เสียคนบอก
เสีย
จ้ะสาก็ไม่บอกแล้วครับ
ครับ แล้วอย่าง
บางทีบอกไม่ต้องบอกหรอกเอาไปซื้อเองเลย
อีกอย่าง ถ้ายิ่งบอกเยอะๆเลขจะ เหมือนกับ
เพื่อน
เคลื่อน ของหลวงปู่ถ้าบอกเยอะๆเคลื่อนไปเลย
เคลื่อนเนาะ
ครับ
ก็ถือแบ่งกันโดยเฉพาะสายบุญเนาะ
ครับ
ใครมี
ว่าหลวงปู่ไม่อนุญาตนะ
ต้องขออนุญาตหลวงปู่บอก
ครับ
FC ก่อนตอนนี้ถ้าหลวงปู่
ไปหาเลขอื่นไปหาเลขอื่นลงดีกว่าเลขอื่น
ถ้าหลวงปู่อนุญาตก็ค่อยลงถ้าหลวงปู่ไม่อนุญาตก็ไม่ลงเนาะ
ครับ
เดี๋ยวรอหลวงปู่มาก่อน เพราะว่ากลัวจะเคลื่อน ครับคุณผู้ชมถ้ามีบุญวาสนาก็จะได้ลงถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้ลงเด้อนะครับรอปู่อนุญาตก่อน ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับสวัสดี FC ทุกท่านตอนนี้ผมมาอยู่ที่ โบสถ์บ้าน
วัดหนองรุดบ้านสนุก
สนบเนาะตำบลดมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับก็ มาดูโบสถ์ที่สร้างเร็วที่สุด
เร็วมาก
สวัสดีครับคุณพี่ครับนะขออนุญาตไม่ถ่ายหน้าเนาะ
ครับสวัสดีครับ ครับครับ
เพราะว่าพี่เขาไม่อนุญาตให้ถ่ายหน้าก็ไม่เป็นไรนะครับเป็นศิษย์หลวง
ปู่สวง
ปู่สวง
คณะลูกศิษย์หลวงปู่สวงจากหลายๆภาค
นะ จากหลายๆภาค
มาช่วยกันทำ
โบสถ์ที่สร้างมากี่
ประมาณ3 ปีเสร็จ
3 ปีเสร็จจะเสร็จแล้ว
เกือบเสร็จแล้วครับ
ตอนนี้ยังเหลืออะไรบ้างครับตอนนี้
อันนี้ยังเหลือหน้าต่าง ยังปูพื้นแล้วก็รายละเอียดอื่นๆผมก็ไม่ค่อยทราบนะ
ไม่ค่อยทราบเนาะ
ยังไม่ทราบแต่ว่าไฟเฟยเสร็จแล้วมีลูกศิษย์จากกรุงเทพมาต่อให้
อ๋อไฟนี้เรียบร้อยหมดแล้ว
ไฟเรียบร้อยพระพุทธรูปก็เรียบร้อยข้างในมี ลูกศิษย์จากกรุงเทพมาบริจาคองค์ใหญ่เลยอยู่ข้างในเดี๋ยวค่อยไปดู
ครับคือ
เหลือเก็บรายละเอียด
โบสถ์นี้เป็นโบสถ์ของหลวงปู่สวงท่าน
ท่านสั่งให้ทำท่านสั่งให้ทำ
อยากให้ สั่ง อ๋อท่านอยากให้ทำ
ท่านให้ลูกหลานคือชวนลูกหลานมาทำบุญ ลูกหลานมาทำบุญตรงนี้วัดตรงนี้
แล้วก็ท่านอยากให้ทำ สรุปแล้วก็ท่านอยากให้ คนที่มีจิตศรัทธาร่วมทำด้วย
ร่วมทำ
ร่วมทำด้วยนะครับ
คือพาลูกศิษย์ หรือว่าลูกหลานมาร่วมสร้างบุญสร้างกุศล ให้เป็นกลุ่ม เป็นทีมใหญ่ ในการ ทำบุญนะในการทำบุญทำทาน พาสร้างโบสถ์สร้างบุญใหญ่
สร้างบุญใหญ่ด้วยกัน
ครับบุญใหญ่โดยการสร้างโบสถ์
อันนี้ก็ได้เกือบน่าจะ 60% 70-80% แล้ว
70 80แล้วครับ 70 80
ครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับว่าโบสถ์ที่สร้างมาเร็วที่สุดแล้วก็เป็นโบสถ์ที่สวยงามนะครับ
น่าจะสวยงามมาก
ครับ
น่าจะสวยงามมาก อันนี้เป็นท่านออกแบบ ท่านออก
ท่านออกแบบเลยใช่ไหมครับ
ครับท่านออกแบบ
พูดง่ายคือ
คือท่านเลือกแบบท่านเลือกแบบก็ไม่เชิงออกคือท่านเลือกแบบว่าเอาแบบนี้
ปู คือ
แต่จริงๆตอนแรกจะ โบสถ์จะสูงกว่านี้จะสูงกว่า สง่าอย่างมากเลยประมาณสูงกว่านี้ประมาณ1.50 เมตรหรือ2 เมตร
เป็น50 กว่า2 เมตร
แต่ตอนแรกเจ้าวาดท่านกลัวไม่เงินไม่พอ
โอ้
ท่านเลยลดไปหลายเมตรเลย ถ้าเอาเต็มรูปมันจะสง่ากว่านี้สวยสง่า มาตรฐาน
ครับ
ทุกส่วนขาวหมดเลย ดูชิ้นส่วนทั้งหมดขาว
ขาวหมดเลยเนาะโบสถ์ที่
เป็นโบสถ์ที่ค่อนข้างจะ สวยงาม
สวยงามมาก
กระทัดรัดครับ
กระทัดรัดสวยงามนะครับ
ครับ ต่อไปตรงนี้จะเป็นวัดที่สำคัญในวันหน้า
ครับ
ในวันหน้าจะวัดสำคัญ มีคนจะบริจาคที่ดินฝั่งนู้นเยอะแยะแล้วแต่ยังรอเวลา
ยังรอเวลา
หลวงปู่บอกว่าต้องรอเวลาให้ได้เวลาก่อนถึงจะรับ
ก็พูดง่ายคือปู่ พูดตรงๆไปปู่ประทับร่างเนาะก็เลยท่านอยากได้ตรงนี้นะครับ
ครับ
อยากช่วยสร้างโบสถ์
ครับ
เด็ก
ท่านผ่านร่างมาบอก
ผ่านร่างมาบอกนะเราไม่ขออนุญาตถ่ายท่านเนาะ
ครับครับ
เพราะท่าน ก็
คือมันเกี่ยวกับคนอื่นด้วยไง
ครับไม่ขออนุญาตถ่ายท่านนะครับคุณผู้ชมเนาะก็ให้ได้บุญแค่นี้นะครับคุณผู้ชมนะครับ เพราะว่า มันเป็นเรื่องความเชื่อหลายคน
เป็นความเชื่อเฉพาะบุคคลเฉพาะกลุ่ม
บุคคลเนาะครับ แต่บางท่านนี่อาจจะไม่เชื่อก็ไม่อยากให้
ถ้าไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะครับ
ไม่นั่นก็ไม่เป็นไร
ครับนี่ครับโบสถ์
สำหรับคนที่เชื่อนี่ครับข้างในนี่ครับพระประธานเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว
อ๋อพระประธาน มีเจ้าภาพหมดแล้ว
มีเจ้าภาพเขาจัดการเรียบร้อยทุกอย่างหมดแล้ว
โอ้เดี๋ยวขออนุญาตนิดหนึ่งนะ
ครับ ก็แย่งกันมาเจ้าภาพ แย่งกัน คือเฉพาะกลุ่มเฉพาะกลุ่ม
เฉพาะกลุ่มแย่งกันมาเลยเนาะ
ที่เขามีความศรัทธาก็แย่งกันมาช่วย
นี่ครับ
ครับ
คุณผู้ชมที่ชมอยู่บางทีก็เป็นลูกศิษย์ของท่านเนาะ
ครับ
ที่วัดอะไรนะวัด
วัดหนองอังรุด
หนองอังรุดนะครับ
บ้านสนุกตำบลดม
นะครับโบสถ์สวยงามมากเลย สวยนะครับเข้ามาแล้วร่มเย็นเนาะ
เย็นครับ เย็นแล้ว เมื่อประมาณต้นเดือนนี้ถมดินนี่หมดหลายร้อยรถถมดินรอบโบสถ์รอบวัดหรือกุฏิสร้างใหม่หมด
แต่มีเจ้าภาพหมดเลย
เจ้าภาพก็ทยอยมา
ทยอยมาหมดเลย
เรื่อยๆ
คุณพี่ก็ตรงนี้ สร้างโบสถ์ก็ต้องมีแบบนี้ด้วยคือไว้
อันนี้ฝังลูกนิมิต
ฝังลูกนิมิตภูพัฒน์สีมาไหม
ไม่ใช่ พัทธสีมาอะไรบรรจุลูกนิมิตมั้งตรงนี้
ครับภูพัฒน์สีมาหรือ
เขาเรียกอะไรผมก็เรียกไม่ถูก
บรรจุสิ่งของที่เป็นสิริมงคลนะครับ
ในพิธี ในพิธีไอ้ บรรจุพัทธสีมานั่นแหละในพิธีอะไรล่ะฝังลูกนิมิตฝังลูกนิมิต
ครับ ใครครับ บางทีท่านอาจจะมีสิ่งของที่อยากทำบุญก็สามารถจะมาใส่เนาะ
คือพิธีนี้ใช่ ครับ
พระจะมาสวด เนี่ยครับ
ก็ ลูกศิษย์ก็ช่วยมาจากทุกที่ทุกที่
ครับตอนนี้ยังเหลืออะไรบ้างพี่นะครับตอนนี้ยังเหลือที่เหลือ
จากที่นับถือ ไม่แน่ใจนะว่ายังเหลืออะไรนี่
คือที่เห็นคือหน้าต่าง
ครับหน้าต่าง
กระเบื้อง นะครับหน้าต่างกระเบื้อง
กระเบื้องแล้วก็ ส่วนประกอบอื่นๆส่วนประกอบอื่นๆก็ไม่มากไม่มาก
ครับ
ครับ
เนี่ยนะครับคุณผู้ชมนะครับถ้าท่านใดอยากร่วมสร้างโบสถ์นะครับเพราะว่า ก็
มาที่วัดเลย
มาที่วัดได้เลยนะครับ
ได้เลย
หรือว่าสนใจอยากร่วมสร้างก็ ถามมาก็ได้นะครับเดี๋ยวทิศพันธ์จะหาหมายเลขบัญชีทางวัดไปให้นะครับแล้วก็จะให้โอนทางบัญชีวัด
ครับทำมา ครับทางวัดทา งเจ้าหน้าที่ไปให้
ครับ
มีกรรมการอยู่ครับ
ครับมีกรรมการแล้วก็ให้โอนเข้าบัญชีทางวัดเลยแล้วก็โทรคุยกับทางวัดได้เลยว่านะครับสายตรงนะครับโดยตรงนะครับ
ครับ
นี่ครับคุณผู้ชมนะครับ แต่ว่า ขออนุญาตนิดหนึ่งเนาะคือในส่วนของที่นี่นะครับก็บางคนบางท่านก็มีโชคมีลาภแต่ว่าเราก็ไม่อยากจะคุยว่าเลขโชคลาภแล้วแต่ดวงเนาะ
โอ้โชคลาภคือคนมีดวงจึงจะได้
ถึงจะได้เนาะพี่เนาะ
ครับ เลขตรงขนาดไหนก็ไม่ซื้อที่เห็นนะเลขตรงขนาดไหนก็ไม่ซื้อถ้าดวงไม่ได้ ถ้าดวงได้มันจะผสมเอง
ครับ
ผสมได้เองเห็นมันจับได้เอง
ก็มีเลขปู่เนาะบอกว่าเลขปู่ดีกว่าเลขปู่เนาะ
อันนี้ บอกยาก ครับ ปู่จริงๆปู่ว่าไม่ค่อยอยากบอกเพราะว่ามันเป็นกิเลส
เป็นกิเลสแต่ว่า
แล้วคนจะมาเยอะเปล่าๆถ้าบอกหวย นั่น
ไม่อยากคือไม่อยากให้มา
ไม่อยากให้มา
อยากให้ชมทาง
แบบ ทางธรรมะดีกว่า
อยากให้ชมทางธรรมะอยากให้ชมทาง YouTube ดีกว่าถ้ามีโชคมีลาภก็ค่อย
ครับครับ
มาสร้างแล้วก็ถ้า จะมีโชคหรือไม่มีโชคถ้าจะสร้างบุญก็สร้างได้เนาะ
ได้
ไม่จำเป็นจะต้องมีถูกหวยเนาะ
อยู่ที่ความศรัทธา
อยู่ที่ความศรัทธา
ครับ
เอาเลขนี้โชว์ให้ คุณผู้ชมได้ดูเนาะ
ครับเชิญครับเชิญครับ
นิดหนึ่งเนาะพี่เนาะ
งวดที่แล้วก็ได้กันเยอะครับงวดที่แล้ว
เลข งวดที่แล้วก็ได้นะพี่เนาะ
ได้เยอะเลย
งวดนี้เนี่ยใช่ไหมพี่เนี่ยที่
ไม่แน่ใจนะผมไม่ใช่นักซื้อ
ปู่ ให้นะครับคุณผู้ชมปู่ให้เนาะ
คนมีดวงถึงจะได้
ครับ
คือที่เห็นมาประจำคนมีดวงจะได้คน
แต่ เมื่อสักครู่นี้ปู่แบบบอกชัดๆเลยนะครับ474นะครับ474กับ35แต่35ไม่ได้เขียนนะครับแต่13มีอยู่นะครับ
บางทีปู่บอกตรงแต่ว่าพูดไปพูดมาปู่จะทำให้ มันเปลี่ยนใจนะทำให้
ไปเฟ
ไขว้เขว
อ๋
มีวิธี
อ
ปู่จะพูดให้ไขว้เขวถ้าเราดวงไม่นั้นจริงไม่ถูก ถ้าดวงไม่มีทางนี้จริงๆไม่ถูกดวง
ไม่ถูกนะพี่เนาะ
กลับไม่ถูก
แต่ว่าเลขนี่ปู่ ทำพิธีน่าจะเป็นเลขนี้นะคุณผู้ชมลองไขว้ไปไขว้มาเด้อนะครับเป็น
ก็มีคนได้บ่อยคนมีดวงได้บ่อย
โอ้ได้บ่อยเนาะ
ครับแต่คนไม่มีดวงไม่ค่อยได้หรอกเพราะลูกศิษย์ไม่ค่อยได้หรอกนานๆแต่งวดที่แล้วได้กันเยอะ
ไม่ค่อย อ๋อ
เราไปทำพิธีบวงสรวงที่ กระท่อมหลวงปู่ที่บ้านสะเดาน้อยที่บ้านจบกน้อย
โอ้ไปทำพิธีบวงสรวงอย่างนั้น
ครับไปทำพิธีบวงสรวงวันอะไรนะวันพระใหญ่ ตรงกับวันอะไรไม่รู้วันพระใหญ่
วันพระใหญ่
ครับไปทำพิธีบวงสรวงที่บ้านจบกน้อยหลวงปู่ว่าตรงนั้นนะปิดนะหลวงปู่ปิดไม่เปิดให้คนรู้ทั่วไปนะ
ครับโอ้
เฉพาะคนใกล้ชิดถึงจะรู้ว่า
ถึงจะรู้จะมี
จริงๆของหลวงปู่อยู่ตรงนี้ อื่นๆนะผ่านไปผ่านมา นอนบ้างเงี้ยนะนอนบ้างแต่ตรงบ้านจบกน้อยนั่นคือของจริงอยู่ตรงนั้น
ครับแต่หลวงปู่ยังไม่เปิด
ที่หลวงปู่อยู่เป็น10-20 ปีตรงนั้น มีโยมอะไรเก่าๆอยู่หมดอยู่ที่ดูแลอุปถากหลวงปู่ บ้านจบกน้อย หลวงปู่ลงมาใหญ่ลงมาบอกว่าตรงนี้นะปิด
พี่ที่เดินตามหลวงปู่เยอะก็คือ คือร่างหลวงปู่ที่ได้ยินกันก็คือร่างใหญ่นี่9ใช่ไหมครับ ร่างใหญ่ 9 ย่านย่านเรียกย่านเนาะ
ยานใหญ่เขาเรียกยานใหญ่ หลวงปู่เมื่อมรณภาพไปแล้วมียาน108ยาน
108ยานเนาะ
108ยานยานใหญ่9จะรู้ทุกอย่าง แต่ยานย่อย จะเก่งเฉพาะด้าน
เก่งเฉพาะด้าน
เก่งเฉพาะด้าน
อาจจะไปเก่งด้านเขียนยันเขียน
ด้านเขียนยันด้านรดน้ำมนต์ด้านหวยด้านหลายๆอย่าง
ครับ
ครับแต่ทุกนั่นศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมด
จะเห็นไหม ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดใช่ไหม
ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมด ลงไปทั่วแหละลงไปทั่ว
ลงไปทั่วนะครับ
ครับ
ก็บางคนเขาบอกว่าเอ๊ะหลวงปู่จริงหรือเปล่าแต่แล้วบางทีไปเข้าผู้หญิงบ้างบางทีเขาก็บอกว่าเอ๊ะใช่เหรอหลวงปู่จะเข้าผู้หญิงนะก็ได้หมดทุกคนเนาะได้ไหม
108ยาน ต้องดูว่าใครลูกศิษย์เป็นใครบ้างที่ติดตามต้องถามคนเก่าๆเขาจะรู้ คนเก่าๆเขาจะรู้ว่านี่คือหลวงปู่จริงหรือไม่จริงนะ
เพราะจะสัมผัสได้
จะรู้เรื่องเก่า <laughs> จะรู้เรื่องเก่าๆ
ใช่ใช่ คือหลวงปู่มาปุ๊บเนี่ยจะรู้จะคุยเรื่องเก่าๆเนาะ
คุยเรื่องเก่าๆ ครับคุยเรื่องเก่าๆ
จะคุยเรื่องเก่าๆ
เช่นว่าหมอที่เคย ดูแลหลวงปู่ที่ตำบลสะเดา หลวงปู่เรียกไอชีด พอเจอกันตอนนี้หลวงปู่ไอชีดเพิ่งมาบอกมึงเพิ่งมา แกติดตามหลวงปู่ประจำนะคนนี้ คนหมอฉีด
อ๋อก็คือ
คนเก่าๆนะเจอแล้วจะรู้ว่า คุยเรื่องเก่าๆถูกหมดนั่นแหละเขาก็เชื่อหลวงปู่แน่นอน คุยเรื่องเก่าๆแล้วคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยนะหายเยอะ หายเยอะบางคนเดินมา หามากลับไปก็เดินได้
ครับสรุปแล้วหลวงปู่นี่จะมีย่านแบบหนึ่งช่วยรักษาคน
ยานทางนี้เน้นรักษาคนทางนี้
รักษาคน
ครับ ทาง บ้านบัวเชษฐ์บ้านบัวเชษฐ์เน้น ก็เน้นคือ ถูกเบอร์เป็น สุกเบอร์บ่อยทางนู้น
ถูกเบอร์บ่อย
แต่อื่นๆรักษาก็รักษาตามสมควรแต่ทางนี้เน้นรักษาคนเจ็บไข้ได้ป่วย
โดยเฉพาะเลย
ครับ
ก็มี
คน
คนก็บอกว่าไปโรงพยาบาลแล้วก็หมอไม่รับ
ไม่รับหมอจำหน่ายมานี่หายเยอะ
ก็หายแล้ว หายเยอะอ๋อ
ครับลูกศิษย์บุรีรัมย์เนี่ยเยอะมาก สตึก ภาคเหนือภาคใต้นั่งเครื่องบินมาทั้งครอบครัวก็มี
ครับ
เมืองนอกก็มีมา
เมืองนอกก็มีมาอ๋อ
หลวงปู่สวดไปทางแถวมอญสวดภาษามอญ ใครจะสวดได้ภาษามอญหลวงปู่สวดได้
หลวงปู่สวดได้หมดเลย
จีนมาก็พูดจีน
เพราะฉะนั้นก็เรื่องปู่อันนี้ขออนุญาตปู่แล้วปกติปู่ก็ไม่ให้ถ่ายทำง่ายๆนะ
ครับ
แต่ว่าขอท่านบอกว่า ไม่อยาก ขี้เกียจรับโยมเยอะมาเยอะเหนื่อยท่านบอกเหนื่อยนะครับก็
ขี้เกียจโยมเยอะมันเหนื่อยจริงๆ
ขออนุญาตปู่แล้วก็ขอถ่ายทำแบบง่ายๆเนาะพี่เนาะ
ครับคือหลวงปู่เน้นเฉพาะคนป่วยนะ
เนี่ยเป็นคนป่วย
คนป่วยหนักนี่ท่าน เคยที่บุรีรัมย์ ไปทั้งกลางคืนเลยตีหนึ่งตีสอง
โอ
เพราะไอ้นี่ต้องไปช่วยมันถ้าไม่ไปช่วยตาย
้ หลวงปู่รู้ล่วงหน้าเลย
รู้หมดอะไรล่วงหน้ารู้คิดอะไรก็รู้หมดนั่นแหละ
รู้หมดอ๋อ นะครับ
เพียงแต่จะพูดหรือไม่พูด
ครับหลวงปู่รู้หมดทิศพันธ์มาหาเพื่ออะไรเนี่ยมาถ่ายทำมาสายบุญเนาะหลวงปู่รู้หมดแหละ
ครับ
หลวงปู่ก็เลยขออนุญาตให้ถ่ายนะครับ
พูดอย่างนี้ก็รู้หมดแหละ
หลวงปู่รู้หมดครับเอาเป็นแนวทางกันแล้วกันเด้อเนาะ
แต่ ใครเชื่อไม่เชื่อกับตัวใครตัวมันนะคือบุญใครบุญมัน
ครับ ครับ <laughs> จริง
ไม่สามารถที่จะให้ใครเชื่อทุกคนได้หรอก
จริงเพราะ
ใครมีบุญอาจจะพิจารณาดูและจะเข้าใจ
ว่าหลวงปู่นี่ส่วนมากจะ ท่านไม่ได้ว่าจะ ไม่เคยโฆษณาหรอกหลวงปู่
ท่านไม่โฆษณาท่านบอกว่ากูไม่รู้
สัมผัสได้ด้วยเองเนาะ
กูเหมือนพูดอะไรทุกที่พูดถูกญาติพี่น้องมาชื่ออะไรอะไรท่านบอกกูพูดเล่นๆกูไม่รู้กูพูดเล่นๆลูกศิษย์ว่าทำไมหลวงปู่รู้อ่ะกูไม่รู้กูพูดเล่นๆนั่นแหละ
สัมผัส ครับ ทัก พูดเล่นๆ แต่ตรงเป๊ะเลย
ตรงเป๊ะทุกอย่าง
<laughs>
ในตัวมีอะไรอะไร ผัวเมียเป็นยังไงยังไง
ครับ
อยู่บ้านเป็นยังไงรู้หมด
ครับเอาเป็นว่าถ้าคุณผู้ชมนะครับสรุปสุดท้ายนะพี่เนาะ
ครับ
ก็ สายหลวงปู่นะครับสายหลวงปู่สวงนะครับโบสถ์นี้ก็คือสร้างด้วย ศรัทธาของหลวงปู่สวงน้ำพักน้ำแรง
น้ำพักน้ำแรง น้ำพักน้ำแรงของลูกศิษย์ที่เคารพนับถือหลวงปู่สวง
นะท่านใดอยากร่วมสร้างก็ สามารถโทรมาทางทิศพันธ์ด้วยนะครับเดี๋ยวทิศพันธ์ จะขอหมายเลขบัญชีทาง วัดไปให้นะครับเนาะ
กับทาง
คณะกรรมการ
กรรมการไปให้
จะสร้างนะครับ
จะมีกรรมการดูแลอยู่
แต่เบอร์โทรเดี๋ยวไว้วันหลังก็ได้นะไม่ได้จดไม่เตรียมมา
ไว้วันหลังคอยมาถามแอดมินก็ได้
ครับมาถามแอดมินก็ได้นะครับนะถ้า เน้นนะครับ
คือ
474นะครับเน้น474นะครับเลขปู่ให้นะครับเลขปู่ให้บอกแค่นี้นะครับเลขปู่ให้474นะครับ แล้วก็35ไม่ได้ลงแล้วเมื่อกี้นี้นะครับ474เลขมีประมาณนี้3หางนะครับลองไปตรงเหมือนกันหรือเปล่าว่าพี่มีอะไรจะฝาก FC ไหมครับถ่ายคลิปนี้นะครับ
ก็ยัง คือ หลวงปู่ไม่อยากให้โฆษณามาก
ครับอ๋อไม่เขาอยากโฆษณามา
ท่านไม่อยากโฆษณามาก
ท่านอยากให้ถ่าย
และมันไม่ดีหลายอย่างนะ
จะดังเกิน
มันนั่นจะนั่งเดี๋ยวคนจะมามากเกินไป มันจะดูแลยากต้อนรับยาก
ครับเอา
เพราะว่าคนจะมาจริงๆมีแต่พวกหวยทั้งนั้น
ครับเอาเป็นว่าดูผ่านทิศ พันช่องขุมทรัพย์พญานาคกันแล้วกันเด้อจะได้เลขเดี๋ยว จะบอกว่าเลขปู่เด้อนะครับเลขปู่นะคุณผู้ชมนะครับไม่เกี่ยวกับเลขของหลวงพ่อหลวงพี่ทั้งหลายนะเลขปู่ท่านให้เนาะ
แต่
เลขปู่ท่านให้นะครับ เพื่อมาร่วมสร้างโบสถ์ได้
ที่สำคัญคือ คนเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยคือเน้นหลวงปู่เน้นดูแลรักษาที่หมอรักษาไม่ได้ให้มา
นี่ ดูแลรักษา ให้มาที่นี่ได้
ทางเขมรทางอะไรก็มาหมดออสเตรเลียเขมร
มาได้เลยนะครับ
ญี่ปุ่นก็มา
มาที่วัด
ข้ามมาบังเอิญโควิดมันเลย ซบเซา
อ๋อ
เขมรมาทั้งเพื่อนฝูงเลยเขมร
มาที่นี่เนาะ
ลูกหลานเป็นใบ้ ลูกหลานเป็นใบ้มาลูกปู่ทำพิธี คือมันเกี่ยวกับ พวกอะไรต่างๆเราไม่เข้าใจหรอกเนาะ
ครับ
ทำพิธี เสร็จทุกอย่างกลับไปบ้านก็มันค่อยๆปรับค่อยปรับเดือนหนึ่งก็พูดได้ปกติ
ครับอ๋อ
ทีนี้ก็ยกพวกมาเป็นเมืองเลย <laughs> มาเป็นเมือง
อ๋อก็หายก็มาตามกระแสเนาะงั้นก็
เอามาตามกระแสครับ
มาแล้วก็หายนะครับก็บอกต่อๆกัน
หายบอกต่อกันเนี่ย
จริงๆไม่ได้เคยประชาสัมพันธ์นะแต่ว่าเขาบอกต่อๆกัน
ไม่ประชาสัมพันธ์เขาบอกต่อญาติพี่น้องบอกต่อกัน คนที่ไม่ญาติเขาบอกว่าถ้าเป็นเสืออะไรเขาจะบอกมาเองพากันมา
ครับขอเป็นสะพานบุญบอกให้กันแล้วกันนะครับถ้าคุณผู้ชมนะครับ
คือเน้นความเจ็บไข้ได้ป่วยส่วนหวยนะเป็นผลพลอยได้เฉยๆ
ผลปล่อยได้เฉยๆนะครับ
คนมีดวงถึงจะได้หลวงปู่บอก
ถ้าได้ก็ดีนะ <laughs> ถ้าได้ก็ดีนะครับมาได้ที่
<laughs> วัดหนองอังรุด
วัดหนองอังรุดบ้านสนบ
บ้านสนบ ตำบลดมอำเภอสังขะ
ตำบลดมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับทำไมสบายเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็โดน
เน้นตัวนั้น
เน้นท่านเน้นมากๆเลยนะครับ โอเคนะครับในเรื่องอื่นๆนะครับเอสจะไม่ได้สาธยายเยอะนะครับต้องมาสัมผัสด้วย ตัวเองนะครับนะสัมผัสด้วยตัวเองนะครับถึงจะรู้นะครับ
ตนเอง
ขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมมาขอบคุณคุณพี่มากเลยนะครับ
ครับครับครับขอบคุณครับ
ครับวันนี้ไม่ได้ถ่ายหน้าก็ไม่เป็นไรเนาะเพราะพี่เขาไม่
ครับ ไม่อยากเปิดตัว
เปิดตัวเดี๋ยวดัง <laughs> ครับสาธุสาธุคุณครับสวัสดีครับผม